อ้าวเอ้ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหวิ่งเลยไม่ต้องเลย
อยู่ไหน ไม่มีไม่ต้องมาโกหกกูนะ ไม่ใส่อะ เฮ้ย พา ออกมาดูนี่
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
อ้าว อันนี้ใครอะ ใครวะ ฮันแน่ ไม่ต้องหลบหรอกก็เห็นอยู่ดีอะ แน่ก็เห็นอยู่ดี
เฮ้ย
ออกไป
ไม่ออก
เอาเอ๊ะ
ไป
ไม่ไปกู
ไป
นี่ก็นั่งอยู่นี่แหละ
เอาแล้วครับ
เขาจะวิ่ง
ออกไป
ต้องใช้ความไว
เนี่ย
ความสามารถเฉพาะตัวเฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยถัดไปเลยเฮ้ย เฮ้ย
ไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อ่อยใช่ไหม
เอาแล้วครับเฮ้ยโอ้โห
นะโมเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
นะโมตัสสะเว้ยไม่ผ่านไม่ผ่านไม่เอาไม่ผ่าน
หลุดไปแล้ว
แหวะแหวะแหวะเอ๊ะเอาเอาให้หน่อยเอ๊ะเอ๊ะเอาให้หน่อยมั่ง ตบมือเลย
ทำไม
เล่นดีคนดูชอบ
อืม
กลัวเหมือนกลัวจริง
โอ้โหกลัวจริง
กลัวเหมือนจริงมาก
โอ้อาจารย์ไพวัน อาจารย์ไพวัน อาจารย์ ดู ดู อาจารย์ไพวัน เฮ้ยอาจารย์ไพวันมาด้วยเฮ้ย
เอ้ย
เมื่อกี้กูเห็นตูดใช่ไหม เมื่อกี้ตูดคนนะ
ตูดน้องนนท์
ไอ้ขี้แผลเขา
ตูดไอ้นนท์
เมื่อกี้ตูดออก
มึงจะวิ่งหนีกูหาพ่องเหรอ ไอ้บ้า
เอ้า กลัวอะไรกันอะ
ไม่กลัวเขา หาย
เอ้า
ทำไมกูต้องเห็นอะไรแบบนั้นนะ
แล้วเขา และอาจารย์ก็นั่งอยู่ดีๆไปหามเขาส่ง
เอออาจารย์ไพวัน
มีรับเชิญเหรอ ไป
เออ ไอ้นนท์เขาเหนื่อยยังไงหันมายิ้มหวาน
ไม่ใช่ยิ้มนั่นตูดมนุษย์ โอ้โหเมื่อกี้ตูดนะ
ไอ้พวก
ลิเกคณะเราทำไมจัง